สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบครับ กระผมใจหนุ่มต้นคนบอกคนจากครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ มาเบิ่งโกเบโก้สายลุยครับ SK 200 Super XM ครับ มื้อนี้เป็นงานลุยครับพี่น้อง งานลุยลอกผักกระเฉดครับ แล้วก็หญ้าผักตบ โอ้ นะครับ <laughs> หลายอย่างครับ หลายอย่างนำกันนะครับพี่น้อง เบิ่งลุ้นไปนำกันว่าสิจมหรือว่าจมนะครับ <laughs> เมื่อวานนี้จมไปแล้วเทื่อนึงครับ มื้อนี้สิจมบ่นะครับ ต้องไปลุ้นกันนะครับ อันนี้ นั่น ย่างลงไปแล้ว ป๋าลาวว่าบ่ย่านซ้ำนี่ลาวว่า ลงโลดละ อันนี้คือสายลุยครับ โกเบโก้ SK 200 Super XM ครับ อันนี้เป็นรุ่น 8 ครับพี่น้อง ลอกหญ้า ลอกหญ้าครับ เอา ได้อีดอกสบายสบายแนวนี้ <laughs> อยากสบายหม่องใดแล้ววะป๋า คิดแล้วคิดอีกอยู่ มันสิจมบ่จมแล้ววะ เอา ทักทายพี่น้องเด้อนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ วันนี้พาเบิ่งสายลุยครับ ของโกเบ SK 200 รุ่น 8 Super XM ครับ อันนี้อยู่ที่หนองบ้านตาเมาครับพี่น้อง ตำบลศรีโนนงามนะครับ อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษครับ อ๋อ ป๋าละสิย่างลงมาแล้ว ตามสัญญางานนี่ต้องเอาหญ้าขึ้นให้เบิดนะครับ ต้องเอาหญ้าขึ้นนะครับ อันนี้เราก็กำลังทำการย่างลงไป สิไปฮื้อหญ้าครับ ผมก็เอาใจซอยลาวอยู่ว่า ลาวสิวุบลงไปหรือลาวสิขึ้นมาได้ <laughs> ลุ้นลุ้นครับพี่น้อง ลุ้นซอยเพิ่น เพราะว่ามันเป็นงานเฮ็ดยากคือกันนะครับ บ่ได้ง่ายปานใด เทคนิคในการลงดินอ่อนๆ นี่ก็สิบ่คือกันนะครับ แต่ละคน เอา ลงได้บ่ ลุ้นครับพี่น้อง ทางนี้ก็ลุ้น ทางพุ้นก็คือสิแม่นลุ้นคือกัน โอ้ เดี๋ยวผมไปเบิ่งรถทีมงานเจ้าของก่อน แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คือสายลุยครับพี่น้อง สายลุยโกเบครับ ดากนี่บ่ต้องห่วงครับ เปื้อนเบิด บ่ลุยก็บ่แล้วครับงาน ต้องลุยๆ จังซี่แหละนะครับ บุกลงไป บุกลงไปลึกๆ <laughs> ก็จะได้เอาผักตบขึ้นมาครับ เอานะครับ นี่คือความชำนาญของคนขับรถนะครับ ระดับครูบาอาจารย์ครับ เพิ่นขับมาโดนแล้วนะครับ จั่งว่าเพิ่นกล้านะครับ เพิ่นเก่งนะครับ เอา คนเก่งก็ย่องกันไปครับพี่น้อง สำหรับผู้ขับใหม่ๆ นะครับ ต้องฟังคำบอกคำสอนนะครับ ของอาจารย์เพิ่น ของรุ่นพี่นะครับ ผู้เพิ่นที่ขับคือกันนะครับ ขับมาก่อนนะครับ เทคนิคมันก็สิมีหลายแบบ เหมือนลูกน้องผมบางคนก็ เอ้า บ่ฟังนะครับ 10 กว่าปีมาหัดขับ หัดเก่งกว่ารุ่นอาจารย์ <laughs> จักสิว่าจั่งใดนะครับ เริ่มย่างลงไปเรื่อยๆ ครับ สำหรับโกเบเฮา ป๋าเพิ่น เอา ยัดครับ เอาหญ้ายัดใต้แท็กครับพี่น้อง ห้องดีๆ เด้อ ป๋าเอ้ย ผมหวาดเสียวนำเจ้าสนอก <laughs> ย่านรถมันตกครับ เมื่อวานก็ดึงเทื่อนึงแล้ว สำหรับโกเบนะครับ ติดลม <laughs> โอ้ วันนี้ก็มาลุ้นเพิ่นครับ มาลุ้นการขุดของป๋าเพิ่นนะครับ สิเป็นจั่งใด จุดมุ่งหมายคือเดินลงไปแล้วก็ไปลอกหญ้า ลอกผักตบขึ้นมานะครับพี่น้อง แต่ย่างลงไปนี่บ่แม่นหยังเด้ บ่แม่นว่าย่างลงไปเฮ็ดหยังนะครับ การสิจ้างคนนะครับ บางคนก็บอกว่า คือว่าจ้างคนหื้อเอา โอ้ ยากอยู่เด้ครับพี่น้อง ผมลองจ้างมาแล้วนะครับ มันคนเมื่อยนะครับ บ่สามารถสิเอาขึ้นมาได้ มันบ่คุ้มว่าซั่นซะ เอา <laughs> เอา ทักทายนะครับพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ลุ้นไปนำกันครับ กับโกเบซูเปอร์ XM ครับ SK 200 ซูเปอร์ XM นะครับ กำลังปฏิบัติการลงไปเก็บผักเก็บหญ้าครับขึ้นมา <laughs> เบิ่งแล้วก็ลุ้นครับ เบิ่งแล้วก็ได้ลุ้นเนาะ หวาดเสียวนะครับ ถ้าเทคนิคบ่ดีนะครับ แต่ลงดินอ่อนๆ จังซี่นะครับ คันเทคนิคบ่ดีนี่มีจมครับ ได้เอิ้นหมู่แท้ <laughs> แต่ว่านี่ระดับอาจารย์ครับ เพราะว่าผู้เฒ่าผู้โอนะครับ เพิ่นอายุหลายแล้วครับ มาโดนหลายปีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสิย่างลงไปนี่ก็ต้องฮองต้องหยังเอาอย่างดีนะครับ เอาจนกว่าสิยืนได้พุ้นละนะครับ บ่ประมาทนะครับ บ่คือผู้ขับใหม่ๆ นะครับ อันผู้ขับใหม่ๆ ก็สิย่างลงไปเลย บ่ย้าน <laughs> แต่ว่าคันผู้เก่าผู้มีประสบการณ์แล้วนะครับ ก็สิเฮ็ดหยังก็สิรอบคอบครับพี่น้อง คือกันกับป๋าเพิ่นนะครับ ถึงแม้ว่ามันสิเละๆ ขนาดคนยืนยังยืนยากครับ เพิ่นก็ยังสามารถเอารถลงไปย่างได้นะครับ เอา ตัวเดินมันแฮงอยู่ดอก ขึ้นได้ ขึ้นได้ เอา สบายครับพี่น้อง ส่ำนี้บ่มีปัญหานะครับ โอ้ เฮ็ดยากครับ ลอกดินบ่ยากปานใด ยากเป็นลอกหญ้าครับพี่น้อง เอ้า จักสิว่าจั่งใด เฮ็ดไป <laughs> สายลุยนี่ เพิ่นว่าสายลุยครับพี่น้อง สายลุยรุ่นเก่า กลับมาจนเฒ่าแล้ววะ ส่ำนี้สิเอาบ่อยู่บ่แล้ววะ <laughs> เอา จัดไปป๋า จัดไปครับ งานหน้าฝนก็จังซี่แหละครับพี่น้อง สิมีแต่งานยากๆ แหน่จักหน่อย งานใส่วิชาแหน่จักหน่อย <laughs> ป๋าแล้วแนมเบิ่ง เป็นจังได๋เนาะเราวะ พวน ย่างลงไปโลดไปหยังติ <laughs> ย่างลงไปโลดติ มันสิจมแล้ววะ เอา ดึงขึ้นมาก่อน ดึงขึ้นมาก่อนครับ ฮองดีๆ ซะก่อน ก็ย่างลงไปใหม่ โอ้ ตัวเดินแฮงครับ ตัวเดินแรงนะครับ ขึ้นได้สบาย โอนกลับขึ้นมาแล้ว อ๋อ เพิ่นกลับขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ กระผมใจหนุ่มปะทอนคนเว้าคนจาอยู่ในช่องเด้อนะครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามให้นำแน่นะครับ ในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ คลิปนี้กับการเอารถโกเบโก้ SK 200 รุ่น 8 ซูเปอร์ XM ลงไปลุยนะครับ ก็สิเอาไว้แค่เพียงส่ำนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับ สวัสดีครับ